ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ วันนี้เราจะมาพาทำวิธีการป้องกันแมลงในกระถางค่ะ ช่วยให้ไม้ใบและบอนสีของเราค่ะ งามไว กัดสีเร็ว ใบใหญ่ และหน่อเยอะมากค่ะ เรามาดูอุปกรณ์และวิธีทำกันดีกว่าค่ะ มาดูอุปกรณ์และส่วนผสมในการทำค่ะ เราจะใช้น้ำนะคะ ประมาณ ห้า ลิตรหรือ หนึ่ง โบรดน้ำค่ะ และใช้สิ่งที่มีในบ้านทุกบ้านนะคะ ก็คือผงกาแฟค่ะ เป็นกาแฟดำแบบนี้นะคะ นมสดค่ะ เป็นนมจืดนะคะ ใช้ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือชูรสค่ะ มะนาวค่ะ อย่างสุดท้ายคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ มาเริ่มผสมกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากใช้กาแฟผงกาแฟนะคะ ครึ่งช้อน ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ตามด้วยผงชูรสนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ แล้วก็นมสดนะคะ เป็นนมจืดค่ะ สองช้อนโต๊ะ สองนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และอย่างสุดท้ายคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ห้าช้อนโต๊ะค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะกลิ่นแรงนิดนึงนะคะ
ไม่นิด
ห้าช้อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นำไปรด ไม้ใบหรือบอนสีของเราได้เลยค่ะ แล้วเราก็นำที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ มาลดได้เลยค่ะ เมล็ดกาแฟนะคะ จะมีส่วนช่วยไล่แมลงค่ะ แล้วก็ ไม่ให้มดหรือแมลงนะคะ เข้ามาใกล้กับต้นไม้ของเราค่ะ ผงชูรสนะคะ จะช่วยให้แตกกอไวค่ะ แตกกอใหญ่ และใบใหม่เนี่ยนะคะ ก็จะ แข็งแรงค่ะ ส่วนนมจืดนะคะ จะช่วยบำรุงดินค่ะ ช่วยให้ใบเนี่ยเขียวสวยนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย จะช่วยให้ดินร่วนซุยค่ะ เพิ่มไนโตรเจนและเพิ่มอาหารในดินค่ะ สามารถดูวิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ในคลิป ที่เราเคยทำให้ดูมาแล้วนะคะ ส่วนมะนาวนะคะ ก็จะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆค่ะ ช่วยในการกัดสีของไม้ใบค่ะ นอกจากการบำรุงที่ดีแล้ว ดินก็ต้องดีด้วยนะคะ สามารถไปดูคลิป วิธีการเตรียมดินได้ใน ช่องของเรานะคะ เราเคยทำให้ดูแล้วเนาะ สำหรับวันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ